สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับเลยาอีกเนาะ อืม ห่างหายกันไปนานเลยนะ <laughs> คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆค่ะ อ่ะ วันนี้เข้ามาฟังนิทานก็ได้เนาะ อืม ที่เลยาจะ อ่านไพ่ เออ เลยาจะสื่อสาร เออ ให้ไพ่ออกบอกออกมาเนาะ โอเค เรามาทำแรนดอมกันวันนี้เนาะ อืม เข้ามารับชมรับฟังเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นเนาะ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเลยาด้วยนะ เนาะ เราจะมา สุ่มพลังงานความรักเนาะ ของคุณและเขา ความรักของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเราไปดูเลยเนาะ ไปดูพลังงานคร่าวๆก่อน สักห้าใบเนาะ The Star ขอปิดไว้ก่อนนะ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ King of Cup อืม The Star สี่ไม้เท้า อ่า หนึ่งไม้เท้า อ่า Page of Wands เนาะ แล้วก็ King of Cup Judgment สิบดาบ มันเป็นแบบนี้ล่ะ เออ เป็นความรัก ความรักที่แบบ ไพ่ใต้สำรับเนี่ย เป็นแปดถ้วย The Star หนึ่งไม้ Page of Cup อืม Page of Wands เนาะ แล้วก็ อ่า อะไรนะ King of Cup แล้วก็ Judgment แล้วก็ สิบ ดาบ เป็นความรักที่ จบกันไปแล้วเนาะ อืม Judgment เนี่ย ขึ้นคู่กับสิบดาบเลย แล้วก็แปดถ้วยภายใต้สำรับเนาะ อืม อ่า ความรักน่ะ คุณอาจจะไปเจอคนที่ มีเสน่ห์เนาะ หรือคน คนที่มี ตัวเลือกทางเลือกคนที่แบบ จะพูดยังไงนะ ไปเจอคนที่มี power น่ะ เป็นคนที่ เป็นเสือก็ได้เนาะ อืม เจอนักล่า เจอคนที่แบบ ตัวเลือกเยอะ ทางเลือกเยอะ อะไรประมาณเนี้ย เออ บางคนก็อาจจะไปเจอ หนุ่มเจ้าสำราญ สาวเจ้าสำราญ หรือว่า เป็นคนโสดก็ได้นะ เป็นคนโสดที่แบบ รักอิสระเนาะ อืม ไปเรื่อยๆเนี่ย รักอิสระ อืม แล้วก็ ถ้าไม่โสดก็อาจจะเคยแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้หรือว่า อ่า ผ่านการหย่าร้างเนาะ มาแล้วหรือว่า ไปเจอคนที่มีครอบครัว เออ อาจจะ พลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ มันจบไปแล้วได้หันหลังกันไปแล้วเนาะ อืม แต่ว่า เนี่ย ยัง ยังแอบส่องแอบมองกันอยู่นะ อืม เนี่ย มีฝ่ายหนึ่ง ที่ยังมีความหวังและแอบส่องแอบมองกันเนาะ โอเค เราได้พลังงานคร่าวๆเนาะ นี่เนาะ ความรักที่จบไปแล้ว อืม แต่ก็ยังเสียดายยังแอบส่อง แอบส่องแอบมองกัน เราไปดูซิว่า บุคลิก ของคนที่คุณไปคบนะเนาะ เราไปแอบดูบุคลิกของเขาสิ ท่านหญิงท่านชายคนนั้นที่ว่า พี่ๆเพื่อนๆไปคบเนาะ คบหาดูใจนั่นน่ะ ว่าเขามี เขาเป็นคนที่มีบุคลิกแบบไหน แบบไหนเนาะ เราจะเปิดไพ่ดูสิบ ใบเลยเนาะ เป็นคนบุคลิกแบบไหน แบบใด อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานความรักแบบไหน The Moon เจ็ดดาบ เขาเป็นคนที่ อ่า คนคนนี้นะ เป็นคนทางไกล เออ รัก คนทางไกล แล้วก็เป็นไปเจอความรักที่ คลุมเครือไม่ชัดเจนเนาะ The Moon ราศีมีน เออ ไม่ชัดเจน แล้วก็มีลับลมคมในมีความลับต่อกันเนาะ เจ็ดดาบ แล้วก็สองไม้เท้า แล้วทีนี้ก็มีระยะทางด้วย เข้ามาด้วย เป็นอุปสรรคเนาะ แล้วก็ เป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดความรู้สึกเนาะ เออ มีอะไรก็ไม่ค่อยพูด อืม อาจจะ เป็นความรักที่ อืม เขาแต่งงานกันแล้วเนี่ย เขาแต่งงานไปแล้ว เขามีครอบครัวแล้วแน่เลยอะ เออ เนาะ เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นสองไม้เท้า แล้วก็ ชัดเจนค่ะ มีครอบครัวคุณไปเจอคนที่เขามีครอบครัวไปแล้ว อืม มันก็เลยได้ความรักที่ไม่เฮลตี้นะเนี่ย คลุมเครือไม่ชัดเจน แล้วก็มีลับลมคมในนะเนาะ เนี่ย มี ดี เอ็ม พี กับ สี่ไม้เท้า แล้วก็มีเด็กเหรียญแล้วก็ The Fool เออ เขาอาจจะแต่งงานกัน เขามีครอบครัวไปแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยเนี่ย อืม เนาะ คุณอาจจะไปเจอคนที่ อ่า คนที่มีบุคลิกดีสวยหล่อเขาแล้วแหละเนาะ แล้วเป็นคนที่เขาชอบแบบ เออ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบชอบอิสระมากเลยนะ อืม เขาเป็น The Fool นะเนาะ ถึงแม้เขาจะมีครอบครัวแต่งงานไปแล้ว เออ แต่เขาก็มีบุคลิกของเขาน่ะ เป็น The Fool น่ะ เขาชอบอิสระเนาะ อืม แล้วเป็นคนที่หลงใหลกับ อ่า วัตถุนิยมหลงใหลกับสังคมแบบ อ่า จะเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่หลงใหลกับวัตถุเนาะ อืม ชอบยึดติดแบบเนี้ย คนที่แต่งตัวดีแล้วก็ อ่า ชอบอะไรที่หรูหรานะ เออ เนาะ ชอบชีวิตที่หรูๆแบบพวกวัตถุนิยมนะเนาะ ประมาณนั้นนะ ใช้ของแพงอะไรเนี่ย ใช้ชีวิตที่หรูหรา ชีวิตที่ดีเนี่ยเด็กเนาะ อืม ไม่ว่าคุณและเขานะ มัน เอ่อ สลับกันเอานะ ต่างคนต่างรักอิสระก็เป็นได้นะ คุณและเขานะเนาะ อืม The Moon สี่ไม้เท้า อืม เขาอาจจะแต่งงานไปแล้ว มีครอบครัวไปแล้วเนาะ เขาก็เลยไม่พูด เออ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอกก็ได้ เขาอาจจะเก็บกดความรู้สึกของเขาเนาะ แต่ว่าภายใต้ ภายใต้ที่ ที่ความลับอย่างนั้นน่ะ เขามีสิ่งดีๆนะ เขามีแบบ อ่า มีอะไรดีๆ มีความรู้สึกดีๆนะ เนี่ย เขารู้สึกดีๆกับคุณนะ เพจ แต่ แต่ยังรู้สึกน้อยๆ ยังน้อยอยู่นะ เออ พวกคุณอาจจะแบบ ไปเจอกันใน อ่า แวดวงทำงานเนาะ คุณอาจจะแบบว่าไปทำงานแล้วทีนี้ก็ไปเจอเขา เออ เนาะ เพราะว่าแล้วก็มีระยะทางอาจจะมาเจอกันตอนที่ทำงานด้วยกันแล้วก็แยกแยะอันเนี้ยก็ได้คุยได้พบได้เจอกันเนาะอืม เนี่ยเขาชอบอิสระเออ แล้วก็ คุณอาจจะเป็น คนรักเก่าเขาหรือเปล่าอืม เนาะคุณกับเขานะ แต่เขาก็ ความรักอันนี้นะเขาเขาปวดหัวนะ เขาบอกว่ามืดแปดด้านมันไปต่อไม่ได้นะแต่เขารู้สึกดีๆนะอืม เขารู้สึกดีๆแล้วเขาก็อยากมอบ อ่าสิ่งดีๆให้กับคุณเนี่ย เนาะ หรือว่าเขามี คนของเขาอยู่แล้วเนี่ย The Empress กับหนึ่งเหรียญก็คือมั่นคงไปแล้วเออเนาะเขาแต่งงานมั่นคงไปแล้วแล้วเขาก็มีแบบ อ่าธุรกิจมีอะไรร่วมกันมีมีลูกเนาะอ่าลูกอาจจะสองคนประมาณนี้เนาะอืม เนี่ยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมีเด็กน้อยสองคนเนาะ อืม ถ้าถ้าไม่มีลูกก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณและเขาก็ได้ คนหนึ่งอาจจะเป็นเป็น The Fool เนี่ยคนหนึ่งอาจจะเป็น Page of Pentacles เนี่ยเนาะ อืม เนี่ยพลังงานเด็กๆคนหนึ่งอาจจะร่าเริงแบบ friendly ดูดีมีเสน่ห์อันนี้เนาะแต่คนหนึ่งอาจจะนิ่งๆดูนิ่งๆอืม มันเป็นความรักที่ ไม่ค่อย healthy เนาะเราสองสามคน แต่ไพ่ใต้สำรับ สองถ้วยนะ อืมสองถ้วยนี่อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาก็ได้หรือว่าเป็นความรู้สึกฝ่ายคุณก็ได้ หรือว่าเขามีเขาแต่งงานกันแล้วเออเนี่ย เขามี ดี เอ็ม พี ของเขา แล้วก็ เขาก็มีแบบ เนี่ยมีความมั่นคงไปแล้วเนาะ เออ มีความมั่นคงไปแล้วแล้วทีนี้ เนาะ ความรัก อันนี้ก็เลยแบบ ได้จบกันไปตรงที่เมื่อกี้ที่เราดูนะเนาะที่ดูพลังงานคร่าวๆนะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณและเขา มีความรู้สึกดีๆให้กันเออแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือ สถานการณ์ปัจจุบันก็คือแบบ เริ่มแรกๆนะก็คือแบบคลุมเครือเนาะ ยังมีความลับต่อกันแล้วก็มีระยะทางมา อ่ามาเป็นอุปสรรคเนาะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องเงียบเนี่ย ไปก่อนเออ ลาแล้ว เขาก็มองคุณดีมากเลย เขามองคุณว่า เป็น The Empress ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายกันนะก็ได้นะครับ เขาก็มองไปสลับฝั่งกันนะเนาะ เขามองคุณว่าคุณดีมาก เป็น The Empress แล้วก็สี่ไม้เท้าสองถ้วยเนี่ย อืม เขารู้สึกดีๆให้เนี่ยเด็ก พอได้พูดได้คุยกับคุณแล้วเขาได้เป็นตัวของตัวเองเป็นอิสระเนาะ อืม เนี่ยเขาก็มี ความ รู้สึก รักให้ทั้งสองถ้วยทั้งหกถ้วย อืม เนาะ แล้วก็หนึ่งเหรียญเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ อืม อ่า ความรักที่จบไปแล้ว พลังงานความรักที่ จบกันไปแล้วแบบว่า Judgment ได้มา ตัดสินว่าจบกันไปแล้วเนาะ อืม แต่อีกฝ่ายก็คือแบบยัง ยังมีหวัง <laughs> แล้วก็แอบส่องแอบมองกันอยู่เนาะ เราก็เลยมาดูความรู้สึก อ่า ของคุณและเขาเนาะ ว่าเป็นคน บุคลิกยังไง แล้วก็ เออความสัมพันธ์นี้เป็นประมาณไหนเนาะ เนี่ย อ่า คุณและเขา อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์นะ มีเซนส์และเซนส์แรงนะเนี่ย เนี่ย สามารถแบบ อย่างรู้ความคิดของคนอื่น แล้วก็อ่านความคิดของคนอื่นได้ แล้วก็เป็นคนที่เซนซิทีฟเนาะ อืม แล้วก็เป็นคนที่เก็บความลับเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ใจร้อน เออ โมโห ใช้เหตุผลเก็บกด เก็บความลับ เออ เก็บ ความทุกข์นะไว้เนาะ แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้ เออ คนที่นิ่งๆนะ เออ แล้วเป็นคนที่มี อ่า อีกบุคลิกหนึ่งก็เป็นคนที่ ทำงานเก่ง อืม ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนาะ แล้วก็แต่งตัวดูดี เออ มีบุคลิกภาพที่ดี อ่า รัก ชีวิตที่อิสระ อืม ชอบแต่พลังงานดีๆ แล้วก็ใช้ชีวิตที่ เลิศหรู เออ เนาะ ใช้ชีวิตที่ ดูดีเนาะ เออ อาจจะชอบของแบรนด์เนม ชอบใช้แต่ของดีๆอะไรเนี้ย เออ แล้วก็เป็นคนที่รสนิยมดีทั้งคู่เลยเนาะ แต่พลังงานความรักก็คือ อ่า อาจจะไปเจอกันในที่ทำงาน แล้วก็ได้พบ กันได้คุยกัน เออ แต่ความรักมันไม่ชัดเจนเนาะ มันมีความลับต่อกัน แล้วก็มีระยะทางนะ มันเป็นอุปสรรค อืม ก็เลยแบบ ได้จบความรักครั้งนี้นะเออ แต่ว่าต่างฝ่ายต่าง แต่ก็มองดูกันนะอืม เป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วก็แบบ เนี่ยมองว่าเป็นคุณเขามองคุณว่าเป็น The Empress แล้วก็เป็น สามารถแบบ แต่งงานเป็นครอบครัวหรือว่ามี commitment หรือคบระยะยาวได้นะสี่ สี่ไม้เท้าเออ ทั้งสองถ้วยแล้วก็หกถ้วยด้วย อาจจะเป็นคนความรัก พลังงานที่มาจากอดีตชาติหรือเปล่าเนาะ อืม ถ้าพูดถึงจิตวิญญาณนะเออ มันอันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อเนาะ ของ ความเชื่อส่วนตัวเนาะ อืม ต่างคนต่าง รักชีวิตที่ สุขสบาย อืม เนี่ย มีแต่เหรียญแต่ไม้เท้าขึ้นมา อืม แล้วความรู้สึกก็ได้นะ แต่ ที่ ความรักนี้ไปต่อไม่ได้ที่จบลง Judgment ขึ้นมาก็คือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีครอบครัวไปแล้วมี commitment ที่ หนักแน่นมั่นคงไปแล้วเอออีกฝ่ายก็เลยจบเจ็บเนาะ โอเคก็ประมาณนั้นเนาะ พี่ๆเพื่อนๆเนาะไม่หน่อยไม่ซีเรียสเนาะ โอเคเราเรามาดูข้ออ่าดูข้อความสิวันนี้เขาอยากส่งข้อความอะไรหาคุณไหม เนาะ อืมเขาอยากฝากข้อความอะไรหาคุณหรือเปล่าเนาะ ข้อความอยู่ไหนเอ่ยแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเรามาดูพละอาข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณเลยเนาะอืม เขาบอกว่าฉันอยากจะอ่าข้อความแรกเขาบอกว่าเขาอยากแชร์ความสุขกับคุณเนาะแล้วก็เขาเขาเชื่อแล้วในความรักครั้งนี้เขาได้เชื่อในประสบการณ์เนาะเออกับความรัก ที่คุณและเขาได้เจอเนาะ แล้วก็เขาได้เคลียร์พลังงานลบๆพลังงานที่ไม่ดีออกไปแล้วแล้วก็ อ่าเขาต้องการคุณอืม แล้วเขาก็ ไม่ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลหรือว่าเรากับเขานะจะอยู่ห่างไกลกันแต่เขาก็ฟีลถึงคุณตลอดเวลาเนาะรู้สึกถึงคุณตลอดเวลาเลยเนาะ โอเคก็ประมาณนั้นเนาะขอเก็บขออนุญาตขออนุญาตเก็บอันนี้ไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ทางนี้ เดี๋ยวมาดูไพ่อ่า ออราเคิลเนาะ เรามาดูไพ่ Oracle กันเนาะ เนี่ยไพ่ใต้สำรับนี่ฮันนีมูนกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกเขาบอกว่า keep an open mind ก็คือให้เปิดใจเนาะ แล้วก็ให้รักตัวเองก่อน love yourself first เออ อ่าข้อความในนี้อ่านว่ายังไงนะ ระยะก็ไม่ค่อยแน่ อ่านถ้าระยะอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ make the effort เนาะอืม make the อะไรไม่รู้เนาะตรงนี้นะเออ เขาให้แบบอ่า ให้แคร์ความรู้สึกอะเนาะ เนาะ แล้วก็ พี่ไพ่ออราเคิลพี่นางฟ้าบอกว่า you you deserve love อืม คุณเหมาะสมกับความรักที่ดีๆ เออ เพราะฉะนั้นให้คุณเปิดใจแล้วก็รักตัวเองเนาะ แล้วก็ อ่า take care ความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึกของคุณที่คุณรักด้วยเนาะ อืม แล้วก็ให้เปิดใจคุยกัน ให้ talk ให้พูด มีอะไรก็ให้พูดออกมา เนาะ รักก็บอกว่ารัก เออ พูดคุยกัน เนี่ย สื่อสารกัน แล้วก็ อ่า คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเหมาะสมกับความรักที่ดีๆ นั้น งั้นก็ไปฮันนีมูนกันเลย เนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนั้นเนาะ ไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ สิ่งไหนฟังแล้ว ไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ นำมาแต่สิ่งดีๆกลับไปก็พอเนาะ ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเลยาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาดูเนาะ เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกับเลยาเนาะ โอเค วันนี้ก็เลยาไปก่อนเนาะ แล้วค่อยเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย